Follow me ถ้าชอบก็ตามมา น่าน The Series ดินแดนแห่งขุนเขา และเรื่องเล่าของนักรบ การเดินทางครั้งนี้ พิธีกรหนุ่มจอมพลังอย่างพี่บัวขาว และพิธีกรใหม่มาดเข้ม เขมนราวิชญ์ จะพาทุกคนไปเยือนจังหวัดน่าน ดินแดนอันสวยงาม และเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่หลายคนอาจลืมไปแล้ว ผ่านรายการทั้ง ห้า ตอน ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คน และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเกินบรรยาย พบกันทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทาง Facebook เพจ Follow Me ถ้าชอบก็ตามมา และทาง YouTube ช่องคุณแม่แชร์โล Follow me ถ้าชอบก็ตามมา